คะชุดสวยวันนี้ใส่ชุดไทยมานะคะ ทำบุญตักบาตรร่วมกันค่ะโอ้ <laughs> เด็กน้อยตาแป๋วแหววทำบุญตักบาตรค่ะพี่ๆเนื่องในวันออกพรรษานะคะตักบาตรเทโวนะคะขอพี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ อ่า นี่คุณปู่นี่คุณย่าน้องมินนี่นะคะ สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีค่ะวันนี้น้องนางได้มีโอกาสนะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรเทโวนะคะพี่ๆบรรยากาศวันนี้ฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะอ่ะใกล้อีกนิดนึงเนาะ นี่นะคะ ตักบาตรเทโวที่วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะคะพี่ๆวันนี้ร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องมินนี่แล้วก็เอ่อ พี่สีดอออมสินด้วยนะคะพ่อแสนสุขมาไม่ได้นะคะกำลังจะตกมันนะคะกำลังจะตกมันนะคะ อ่าเดี๋ยวเด็กน้อยตาแป๋วแหววนะคะชุดสวยวันนี้ใส่ชุดไทยมานะคะคิดกันตั้งนานว่าจะใส่ชุดอะไรเธอเลยว่าใส่ชุดไทยมาดีกว่านะคะ อ่าวันนี้จะมาเอ่อ ทำบุญตักบาตรนะคะตักบาตรเทโวออกพรรษานะคะพี่ๆ ขอบพระคุณชุดสวยๆจากแม่ปุ้มนะคะเมตตาตัดให้กับน้องมินนี่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ นี่ก็เอ่อเตรียม ทำบุญตักบาตรกันนะคะเตรียมทำบุญตักบาตรกันนะคะพี่ๆ อ่า ไปข้างหน้าเลย <laughs> คุณย่าบอกว่าน้องมินนี่ไปข้างหน้าเลยนะคะ เชิญข้างหน้าเลย ตาแป๋วแหววน้อยนะคะ อ่า ทีนี้ก็เตรียมตัวทำบุญ ตักบาตรเทโวนะคะตักบาตรเทโว ร่วมอนุโมอนุโมทนาบุญร่วมกันกับ พี่น้องชาวบ้านตากลางของเรานะคะวันนี้ก็มี หนุ่มหล่อนะคะพี่ออมสินกับน้องมินนี่นะคะมาร่วมทำบุญตักบาตรในวันออกพรรษานะคะตักบาตรเทโวในวันนี้ด้วยนะคะบรรยากาศวันนี้ก็คือฟ้ามืดครึ้มค่ะพี่ๆ เขาบอกว่าพายุจะเข้าจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าอีกนะคะก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ตัสสะภะคะวะโต
เด็กน้อยตาแป๋วแหวว
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
รับพรนะคะ
อะระหะโต
นั่งสวดมนต์
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้แม่รู้ลูกแม่รู้โอ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
้
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นั่งพับเพียบค่ะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคั คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
อ่าร่วมทำบุญตักบาตรค่ะพี่ๆ อ๋อ <laughs> น้องมินนี่ทำบุญตักบาตรค่ะถวายปัจจัยนะคะในวันนี้นะคะ อ่า ทำบุญตักบาตรร่วมกันค่ะโอ้ <laughs> เด็กน้อยตาแป๋วแหววทำบุญตักบาตรค่ะพี่ๆเนื่องในวันออกพรรษานะคะตักบาตรเทโวนะคะ ขอพี่ๆร่วมอนุโมทนาบุญกับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ อ่า <laughs> ถุจ้ากราบด้วยลูกอ่าน้องนางถวายปัจจัยค่ะ อ่าถวายปัจจัยค่ะ อ่า <laughs> อ่า อ่าน้องนางกราบด้วยลูก นางกราบด้วย กราบ เออกราบ อ่าน้องนางเดินตามหลวงตาเลยเหรอ น้องนางเตรียมตัวเดินตามหลวงตานะคะ อ่า ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะไปแล้วค่ะเดินตามหลวงตาค่ะโอ้เดินตามหลวงตาเลยค่ะพี่ๆ อ่า สำหรับกิจกรรม ทำบุญตักบาตรเทโวในวันนี้นะคะที่ วัดแจ้งสว่างบ้านตากลางของเรานะคะ
ก่อนไม่มานะคะ เดี๋ยวยาย่ามาตามหลัง
<laughs> นี่นะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เด็กน้อยตาแป๋วแหววอยู่ข้างหลังค่ะ <laughs> อ่า
อ่ะก็ยินดีเดินกับ
บรรยากาศดีนะคะวันนี้ไม่ร้อนค่ะ เหมาะสำหรับ การทำบุญในวันนี้มากนะคะไม่ร้อนเลยค่ะพี่ๆ ดีมากนะคะดีมากเลยนะคะ
กระดาษป่าลูกเอ้ย
เด็กน้อยคนนี้ทำไมน่ารักจังเลย <laughs> ทำบุญด้วยค่ะ
มาทำบุญด้วยค่ะ
<laughs> อ่า อ่า ยาวไปสุดนู่นเลยนะคะพี่ๆ
ใหญ่
ยังมีคนขึ้น
<laughs> ยังสงสัยยังไม่ขึ้นค่ะย่า
กองกองน้องขึ้นหรือยัง
อ่าหนูถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ
เหรอ
ค่ะ
หนูหนูไม่ไม่เอา
โห น้องนางน้องนางช่วยเก็บข้าวสารอาหารแห้งกับ เอ่อ <laughs> กับพี่ๆนะคะโอ้ ทักทายพี่ๆด้วย <laughs> อ่าช่วยเก็บข้าวสารอาหารแห้งนะคะ อ๋อ อ๋อ น่ารักจริงๆเลยวันนี้ ร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ บรรยากาศก็ดีดีเลยค่ะวันนี้ อืม ไปแล้ว ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะพี่ๆนี่คุณปู่นี่คุณย่าน้องมินนี่นะคะ อ่า อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ ยาวสุดนู่นเลยค่ะพี่ๆ ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ โอ้ น้องนางโอ้ ชุดชุดเสดิร์ดแล้วนะนั่น <laughs> โอ้ ชุดหมุนชุดหมุนชุดหมุน <laughs> เอาคุณปู่ใส่ตะกร้าให้หนูด้วยโอ้ น่ารัก <laughs> มาสายใช่ไหมคะย่า
โอ้เด็ดเลยนะคะมินนี่นะคะเด็ดเลยนะคะนี่กับน้องยาย่า
<laughs> อ๋อ รวมทำบุญร่วมกันค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ อ๋อ ยาวไปสุดโน่นเลยนะคะ อันนี้อุโบสถข้างหลังนะคะ ที่น้องนิกได้มาเป็นสะพานบุญ ให้กับพี่ๆในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อนนะคะ อุโบสถวัดแจ้งสว่างบ้านตากลางนะคะ ท่านใดอยากร่วม ทำบุญนะคะทำบุญร่วมสร้างอุโบสถนะคะ บอกน้องนิกได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องนิกจะให้ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ทางท่านผู้ใหญ่ให้เลยนะคะ พี่ๆอ่า <laughs> โอ้ทำบุญไปด้วยกินกล้วยไปด้วย อิ่มทั้งอก อิ่มทั้งท้อง <laughs> อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องนะคะ วันนี้อ๋อ กลัวก็กลัวตะกร้าหายด้วย <laughs> กลัวตะกร้าหายด้วยจ้าหนู <laughs> ตะกร้าหล่นตะกร้าหล่น <laughs> โอ้ ไปไปไป <laughs> ไปดีกว่าไปดีกว่า <laughs> ตะกร้าตกตะกร้าตก <laughs> ไป ยาวถึงนู่นเลยนะคะพี่ๆ อืม <laughs> อ่า <laughs> คะแนนทุกๆอย่างเอ่อข้าวสารอาหารแห้งที่พี่ๆเอ่อ ชาวบ้านใส่มานะคะเราใส่ลงไปในเอ่อส่วนกลางทั้งหมดนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆเลยเจ้าหนูมินนี่ของแม่นิกนะคะ อ๋อวันนี้ถือตะกร้าได้นิ่งด้วยน่ารักสุดๆเลยถือตะกร้าเอ่อตาม พระสงฆ์นะคะอ๋อร่วมทำบุญในวันนี้ค่ะพี่ๆ โอ้ร่วมทำบุญร่วมทำบุญค่ะ อ๋ออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โอ้ <laughs> น่ารักจริงๆเลย อ่า เยอะกันเลยนะคะวันนี้เยอะกันเลย โอ้สวัสดีค่ะโอ้เจอเพื่อนแล้วทีนี้ <laughs> อลวานกันเลยค่ะทีนี้ อ่า ป่าป่าป่านะคะสำหรับกิจกรรม ตักบาตรเทโวนะคะยามเช้าก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆค่ะร่วมอนุโมทนาบุญกับ ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ